สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ อ่าอยู่ที่ทุ่งน้ำเดิมนะครับ ได้นำนกเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกมงคลต่างๆนะครับ นกหลิ่วตัน สามกุก เทพนม กวักทรัพย์นะครับ มีนะครับ จะจัดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ เลือกสรรกันนะครับ นก ตอนนี้มีทั้งหมดไม่ไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ นกนกต่อนกมงคลนะครับ ที่ คะเคล้ากันไปนะครับ หรือว่าจะเป็นนกฝึกนกใหม่มี นะครับ ก็เดี๋ยว ก่อนที่จะชมนกนะครับ ผมจะ คุยนะครับ เรื่องการเลือกนกที่จะนำไปต่อนำจะมาเป็นนกต่อนะครับ จะเป็นลักษณะไหนมั่ง แทรกความรู้ให้น้องๆ เอฟ ซี มือใหม่ได้รู้นะครับสำหรับมือเก่า ท่านที่อาจารย์ต่างๆนะครับ ก็ รู้แล้ว ก็ไม่เป็นไร ถ้ามีอะไร เพิ่มเติมก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ แต่เม้นเพราะๆหน่อยนะครับชี้แนะให้น้องๆลูกหลานได้รู้ว่ามันเป็นยังไง นะครับ เอา ชมนกในค่ายจักรพงศ์นะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะ ชี้แนะให้ฟัง มีนกแบบไหนบ้างนะครับ ที่เป็นนกดีนกต่อได้ นกทำนกต่อได้ดีนักแล แบบ สูตรโบราณนะครับ เดี๋ยวผมจะ ชี้แนะให้ฟังเป็นข้อๆนะครับ ครับ เริ่มต้นตัวแรกนะครับ ก็คือตัวนี้เป็น นก ดาวเรืองนะครับ อ่าสองสองกุก เรียกกุกคูกุกนะครับ ดาวเรือง คูกุกหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่าน่าจะอ่าเป็นเรียกเรียกกุกนะครับ ขันสองกุกเรียกกุกนะครับ อ่าเป็นดาวเรืองนะครับ สวย เชื่องนะครับ จะเล่นคนแล้วนะ มีคนเดินผ่านมามัน เล่นคนนะครับคูคนนะแต่ไม่คูผมนะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้า คูก้อมนะครับ เจ้าคูก้อมนกต่อผมนะครับ ต่อก็มันเฉลยยังไม่เยอะครับประมาณสี่ ห้าตัว แต่เลื้อไปนานถ่ายขนอยู่นะครับ ดูหางกำลังเต็มกำลังเริ่มจะเต็มนะครับ เจ้าคูก้อมนะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้า มุก เพชรมุกดานะครับ เป็นนกต่อจากมุกดาหารนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะไม่ เป็นสิวนะครับกำลังรักษาอยู่นะครับเริ่มเริ่มจะหายแล้วครับฝั่งนี้เห็นไหม นะครับเนี่ย รอยเขี่ย หน้าขนกระจุยเลยครับ ก็ นี่ครับนกมากมายนะครับ กวักซับก็มีนะครับกวักซับก็มีกวักสองข้างนะครับกวักสองข้างเดี๋ยวจักรพงศ์จะ ให้ชมนะครับมีกวักสองข้าง ซ้ายมั่งขวามั่งไม่ใช่ไม่ใช่กวักพร้อมกันสองข้าง <laughs> ซ้ายมั่งขวามั่งครับต้องต้องเข้าใจนะครับกวักสองข้างเนี่ยไม่ใช่จะยกทีเดียวนะหงายท้องเลยนะ <laughs> ไม่ไม่เตะสองเท้าไม่ใช่ครับ อ่ะก็ นกที่ ควรนะครับนกที่ควรจะนำมาเป็นนกต่อและก็จะเป็นนก เป็นมงคลด้วยในครอบครัวนะครับก็คือหนึ่ง หน้าเงา คอยาว เท้าโตนะครับเท้าใหญ่นะครับ เท้าใหญ่ ปีกไขว้ นะครับหางไพ่ หางไพ่หมายถึงหางจะเรียงเรียวเป็น เส้นเดียวกันนะครับหางไพร่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไพร่ ไพร่สถุนนะครับเป็นไพร่ ไพร่ไขว้กันนะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้าหกจังหวะนะครับเป็นนกเป็นนกต่อผมนะครับ เรารู้สึกว่าจะถ่ายขนไม่ค่อยคึกเท่าไหร่ นี่ก็ นกเขาชวาต่อได้อยู่แถวนานี่แหละครับ นี่ครับเป็นนก จักรพงศ์นะครับที่ตอนนี้ออกมาตากแดดหลังจากไม่โดนแดดนานนะครับ หลังจากไม่โดนแดดนานก็ อ่า ออกมา ตากแดดมั่งนะครับ นี่ครับ ข้างกระท่อมน้อยปลายนา อ่า เนี่ย เยอะนะครับนกไม่ใช่น้อยๆเพียงไม่ไม่ต่ำกว่าครึ่งร้อยอะครับแต่ อ่าหมดนี่เรามีนะครับ เชื่องเชื่องทั้งนั้นนะครับเนี่ย แปะข้างกรงเลย นี่ครับ นี่ตัวนี้ก็เสียงใหญ่นะครับเป็นนกคารมเสียงใหญ่แต่ไม่หลายขัดแล้วครับสองขัดสามขัดนะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้ากวักซับนะครับ กวักซับ สองกุกกวักซับ นะครับ ตัวนี้คือหลิ่วตันนะครับหลิ่วตันเสียงใหญ่นะครับ หลิ่วตันเสียงใหญ่ เป็นนกต่อนะครับ ตัวนี้คือ โป่งฟ้าครับ สามกุก เรียกกุกคูกุกนะครับ โป่งฟ้าแต่ตัวนี้อาจจะเดินทางแล้วนะครับ ตัวนี้ได้มานานแล้วแหละครับ แต่ เพิ่งจะ ทางสายภาคใต้นะครับเขา โอนตังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ส่งเขายังไม่พร้อมรับนะครับก็ไม่เป็นไรครับจักรพงศ์ดูแลให้ได้นะครับ เอ่อเหมือนนกตัวเอง นะครับ หลังจากที่ ได้คุยกันเรียบร้อยก็คือปิดนะครับไม่ขายให้ใครนะครับ นี่ก็เป็นนกต่อทั้งนั้นนะครับเชื่องเชื่อง ก็คือหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องนกที่ควรเอามาเลี้ยงหน้าเงานะครับหน้าเงาหมายถึงเอ่อ นกที่หน้างำๆนะครับคล้ายๆม้าหมากรุกนะครับ อ่านี่แหละก็พอหาได้อยู่แต่ไม่เงาน้อยเงามากแล้วแต่นะครับ เอ่อแล้วแต่ความความเงาของหน้านะครับ อ่าเงาก็คือจะทำให้นกมีความอุตสาหะนะครับ อดทน สู้นกดีนะครับหน้าเงาแล้วก็ ทำให้ สู้นกป่าได้ ดีนะครับนกหน้าเงาหมายว่า แล้วก็ อีก ต่อไปนะครับเป็นนกคอยาวนะครับคอยาวๆเหมือนถ้าเป็นภาษาบ้านเรานะครับภาษาอีสานหรือภาษาทางไหน ภาคอื่นก็คองูสิงนะครับ คองูสิงเขาเรียกกันคือคอยาวๆนะครับคอกิ้วกิ้ว เล็กๆเรียวเดียวยาวๆนะครับคอกิ้วกิ้วเขาเรียก เขาเรียกว่าคองูสิงนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวไหนเนี่ยโอ้นกต่อดินครับตัวนี้ปิดไปแล้วเดินทางวันนี้นะครับ ต่อดินต่อกิ่งนะครับ อ่า ก็ตัวนี้ก็คือหลิ่วตันนะครับ หลิ่วตัน เสียงเสียงกลางเกือบใหญ่นะครับหลิ่วตัน แล้วก็พอ คองูสิงนะครับกิ่วกิ่วนะครับเป็นหน้าเงานะไอคอยาวนะครับคอยาวจะได้ยินเสียงดังเสียงกังวานไกลนะครับ เอ่อก็ จะทำให้ เอ่อได้ยินเสียงไกลนกป่าได้ยินไกลแล้วก็จะเข้ามาร่วมเร็วนะครับ เอาเท้าใหญ่นะครับต่อไปคือเท้าใหญ่ เท้าใหญ่จะทำให้ นกมีความดุความอึดนะครับ ขัน ทน นะครับ จิตใจห้าวหาญ เท้าใหญ่ๆนะครับตัวนี้คือเจ้ากวักทรัพย์นะครับกวักทรัพย์กวักสองทางครับกวักสองข้างซ้ายขวานะครับ ไม่ใช่กวักทีเอทีเดียวสองข้างนะครับ กวักทีละข้างข้างละสองครั้งสามครั้งมั่ง นี่ครับ นี่คือเจ้ากวักทรัพย์ เดี๋ยวดูเลยครับ ครับ นี่ครับ อ่าข้าวนะครับ เดี๋ยวสอดแทรกไปบ้างข้าวนาจักรพงศ์ตอนนั้นน้ำท่วมตอนนี้ผมสูบไปเรื่อยๆนะครับสูบไปเรื่อยๆเออก็พอมีข้าวบ้าง แต่ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ครับไม่ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคพอได้นะครับตรงนั้น ท่วม เอ่อ หว่านพร้อมกันข้างบนเห็นไหมมีข้าวครับนั่นแหละก็เลย ได้แต่ข้างบนข้างล่างไม่ได้นะครับ อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหว่านก้าไว้แล้ว เดี๋ยวดำใหม่ครับจะดำนะไม่ไม่ยอมนะครับอ่ะ ก็ชมนกกันต่อครับ นี่ก็เจ้ากวักนะครับ เจ้ากวัก เดินไปเรื่อยๆ ต้นมะพร้าวกำลัง มะพร้าวเขาบอกว่ามะพร้าวเป็นมะพร้าวไอ้ กะทิครับมันจะเป็นกะทิหรือเปล่า <laughs> จะจะเป็นกะทิไหมเขาซื้อมาต้นละสองร้อย สองร้อยกว่านะครับมันจะเป็นกะทิหรือเปล่า อ่าก็ นี่ครับนกยังมีเยอะแยะมากมายนะครับท่านอยากได้นกอะไรนกแบบไหนนะครับโทร หาจักรพงศ์ได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สอง เก้า ห้า หก สอง หรือว่าจะเป็นดินดำนะครับ ก็ โทรหาได้ไม่ว่าจะเป็นพเนียดเป็นเศร้าก็โทรหาอีกเบอร์หนึ่งของลูกชายนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก สองครับ เบอร์ดินดำก็คือศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า เก้า สาม สี่ แปดนะครับก็คุยกันเอานะครับเรื่องดินนะครับตัวนี้เป็น คูอ่างเสียงเล็กคูอ่างนะครับตัวนี้ คูอ่างสองสามคำเสียงเล็กคูอ่าง ตัวนี้ก็ เสียงเล็กไปกลางคูอ่างนะครับสองสามคำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวเมียนะครับตัวเมีย แต่สวยนะครับตัวเมียสวยคูอ่างนะครับ สองสามคำสองกุกคูอ่างนะครับเป็นตัวเมียนะครับใครอยากได้ไปทำสายพันธุ์ก็ ทำสายก็ จะได้นะครับ ตรงนั้นก็เป็น นกต่อนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสาน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันตก ที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้าเป็นพะเนียด เป็นดินดำข้าวขัดนกต่อ จวดจวดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณที่ให้ความเมตตา พี่น้อง ท่านไหน ที่ได้ไปแล้วนกยังไม่ขันนะครับนกยังไม่ขันก็บางทีอาจจะเป็นกับอากาศนะครับการเปลี่ยนแปลงของอากาศ นกย้ายที่เปลี่ยนเจ้าของนะครับหรือจะผัดขน ก็ต้องขออภัยนะครับอย่าเพิ่ง ไปเสียใจว่าจักรพงศ์เอานกไม่ดีให้นะครับ จักรพงศ์จัดของดีๆให้ทั้งนั้นผมไปคัดสรรมาจากอาจารย์ต่างๆมา ก็คิดว่าดีมากแล้วล่ะครับ แต่มันไป มันก็อาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเราไม่รู้นะครับมันพูดไม่ได้นกมันพูดไม่ได้ว่าผมเป็นอย่างนั้นผมเป็นอย่างนี้มันมันไม่มีข้อแก้ตัวนะครับดีก็คือดี ไม่ดีก็คือไม่ขันเลยนะครับ นกจักรพงศ์ก็คือต้องต้องให้มาตรฐาน เชื่องนะครับเชื่องเป็นหลักนะครับถ้าเป็นก็ตามเกรดนะครับพูดถึงว่าตามเกรดนะครับแต่อยากจะได้ของดีก็มันก็ ราคาสูงหน่อยนะครับ อยากจะได้ ตามเกรดลงมาก็เบาลงนะครับมีได้ทุกเกรดนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อย สองร้อยขึ้นไปก็แล้วแต่ ท่านจะ สั่งมานะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ผู้สูงวัยต่างๆนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี จักรพงศ์อยู่นะครับ อย่าลืมนะครับช่วงนี้หน้าฝนอย่าลืม กินน้ำอุ่นนะครับดื่มน้ำอุ่น ห่มผ้าหนาๆนะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับจักรพงศ์เป็นห่วงทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคน หนุ่ม ว่าผู้สูงวัยนะครับ ก็ให้ระมัดระวังร่างกายด้วยนะครับ เช่นกันทุกวันในโรคภัยยิ่งเยอะนะครับจักรพงศ์ก็ รักษาสุขภาพเหมือนกัน ไม่ค่อยสบายเหมือนกันปวดหลังปวดเอวเหมือนกันนะครับแต่ ก็ต้องหานกนะครับหานกหาคลิปมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ชม กันนะครับตอนนี้ฝนก็เพิ่งหยุดนะครับเพิ่งมีแดดนะครับ เพิ่งมีแดดโอ้โหเป็นอาทิตย์เลยยาวมาเลยครับ เอาก็ ไม่มีอะไรมากนะครับคุยให้ฟังเรื่องเรื่องนกนะครับเรื่องนกว่าควรจะ หานกแบบไหนมาเลี้ยงนะครับมีความสำคัญมีความจำเป็นแบบไหนที่ผมคุยไปนะครับเมื่อข้างต้นนะครับ ก็ น้องๆคงจะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ทักมาถาม เม้นมาถามใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็คุยมานานพอสมควรครับก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ